สวัสดีครับ ผมฟ้าเปิดนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ วันนี้ก็ได้เข้ามาเยี่ยมชมห้องแลบของ HashBX เป็นครั้งที่สองนะครับ ก็จะมาเยี่ยมชมจะมาถ่ายบันทึกภาพนะครับคลิปสั้นๆให้กับเพื่อนๆชาว HashBX นะครับ ได้มาเห็น ที่ไม่ได้มานะครับ ได้เห็นเครื่อง ที่มาใหม่ก็รุ่นนี้ เอส เก้า นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับเสียงดังมากครับเสียงดังมาก นี่คือตัวอย่างนะครับที่อยู่ในห้องแลบนี้ต่อไปก็จะไปอยู่ที่ ฟาร์ม ที่แยกบ้านจันทร์นะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาบันทึกนะครับ เครื่อง ขุดบิต ของ Antminer นะครับ จากประเทศจีนนะครับ ซึ่งจะอยู่ในฟาร์ม ขุดบิตของเรานะครับ HashBX นะครับ ที่จังหวัดอุดรซึ่งเป็นฟาร์มแห่งแรกของประเทศไทยครับ ที่จะเข้ามาทั้งหมดไม่ต่ำกว่า สองพัน เครื่องครับ